จริง รักแรกพบเพียงสบตาแค่หนึ่งครั้ง แค่แรกเห็นเดินผ่านมาไม่พูดจา ไม่ทักไม่ทายไม่รู้ว่าใคร เหตุใดจึงรักกัน ไม่มีทาง รักแรกพบมีอยู่จริงในนิยายหนังสือนิทานเพลงรักแสนหวาน กับความฝัน จากวันหนึ่งฉันผ่านมาพบเธอตรงนั้น ดวงใจเป็นเดือนเป็นลอยฉันทรมาน ราวกับลอยมนต์แม่ร้อนสะกดฝันนาทีนั้นฉันรักเธอทันใด รักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไร เพราะเธอใช่หรือไม่ แต่ใครที่ฉันเป็นเธอวันนั้นหัวใจรู้สึกเองชัดเจนวันทุกสิ่ง จริงใช่ฝันไป พบจึงเข้าใจ สุดท้ายคือเข้าใจ และที่พบจึงเข้าใจ มีอยู่จริง ถอยสลาย
ส่งเสียง The Toys ขอบคุณมากครับ
สุดยอด
เป็นไงบ้างฮะ รู้สึกไงบ้างได้มาร้องเพลง
ฟินมากครับพี่ขอบคุณมากครับผม
ว้าวเห็นบอกทอยชอบ Tattoo Colour มาฟังทุกอัลบั้มเลยป่ะ
จริงๆ Tattoo Color เป็นเพลงที่ผมบอกว่าใช้ประกวดดนตรีตอนผมบอกว่าอยู่ม สอง เลยครับก็สุดยอดมาก
ขอบคุณมากครับ
ตอก
ขอบคุณแต่ไม่ขอบคุณตอนมสองนี่แหละ
ตอกย้ำความความต่างอายุนะ
ๆก็แบบว่า เอฟ ซี มากๆครับผมจริงผมไปดูแบบหลายที่เลยครับ
ขอบคุณมากครับ
เอฟ ซี จริงๆครับผม
ขอบคุณมากครับผมชื่นชมกันแล้วกันเราก็เป็น
ขอบคุณครับ
เอฟ ซี น้องเหมือนกันนะ
ถูกต้อง
ครับผมเราก็มี The Toys เหมือนกันวงเรา
เฮ้ย นี่เหรอ
เป็น The Toys จากจีนฮะ
ทอยอะไรฮะ
ทอยหัวหมงครับผมคุณทอยไม่มีอะไรครับช่างมันเล่นผ่านไป
เอาเล่นข้ามเวลา
เล่นข้ามแล้วระหว่างรอครับตอนนี้น้องมีผลงานอะไรครับเร็วๆนี้จะมีอะไรบ้างฮะ
จริงๆก็จะมีโชว์นี่แหละครับ
จะมีคอนเสิร์ตใหญ่ไหมเร็วๆนี้
เอ่อใหญ่สุดตอนนี้น่าจะมี Summer Sonic ครับผมที่ญี่ปุ่น
ก็เดี๋ยวเราบินตามไปดูน้อง
มึงไม่ถึงงานหรอก มึงไม่ถึง
อิสกายาแต่หัววันเลย
เออ มึงไม่ถึงหรอก
ครับผมอ่ะ
โอเคไหม
ครับผมขอบคุณมากครับส่งเวทีตอนนี้ต่อให้ The Toys
ครับ